สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็คือผมหยิบเพลงเก่าอมตะเพลงเก่ามาร้องให้ทุกท่านฟังอีกนะฮะ สโลแกนห้องเรานะครับ ท่านใดที่ร้องได้ก็ขอให้ร้องนะครับ ท่านใดที่ร้องได้ร้องนำผมและเพื่อนๆไปก่อนเลย ท่านใดที่ร้องไม่ได้มารวมกันตรงนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคนะ วันนี้ลิ้นผมพันกันตั้งแต่ผมยังไม่ทันร้องเพลงเลยดู intro มาน่าจะร้องได้ใครร้องไม่ได้ทั้งเพลงนะครับผมขอท่อนฮุกใครร้องทั้งเพลงได้เชิญทั้งเพลงเลยนะครับ intro มาคุ้นหูคุ้นใจกันแน่นอนนะครับรักสาวเสื้อลายคุณรักชาติสิริชัยครับ น้องใส่เสื้อลายใช้ลายจริงหนอชมยงจมูกน้องนางกระโดงคิ้วโค้งเหมือนวงลูกเขียว สาวใดว่าสวยสวยก็ยังไม่ถึงครึ่งเสี้ยวใส่เสื้อดอกลายสีเขียวสวยนักเชียวติดตรึงซึ้งใจ ผมดกอกตึงเต่งตึงซึ้งใจจริงๆปลอมแปลงแต่งเติมทุกสิ่ง หรือว่าของจริงสามวัย เสื้อลายตัวนี้โทสวยดีใครหนอซื้อให้ขอจับดูหน่อยได้ไหม นิ่มมือหรือไม่เสื้อลายคนดี ขอจับแต่เสื้อจะไม่ให้ถูกเนื้อน้องสวยจริงเนื้อทองเสื้อลายของน้องตัวนี้ ราคาเท่าไร ซื้อมาจากไหนคนดีแต่งตัวสวยๆอย่างนี้คนดีมีแฟนหรือยังถ้าหากสำไว ไม่เป็นของใครยังโสดวันนี้พี่ต้องขอโทษโปรดคิดเห็นใจเถิดนาง อย่าเคืองอย่าแค้นขอเป็นแฟนควงแขนร้อยช่างหากเจ้าไม่มีที่หวังขอจองน้องนางนาทีนี้เอ่ย ขอจับแต่เสื้อจะไม่ให้ถูกเนื้อน้องสวยจริงเนื้อทองเสื้อลายของน้องตัวนี้ ราคาเท่าไร ซื้อมาจากไหนคนดีแต่งตัวสวยๆอย่างนี้คนดีมีแฟนหรือยัง ถ้าหากสามวัยไม่เป็นของใครยังโสด วันนี้พี่ต้องขอโทษ โปรดคิดเห็นใจเถิดนา อย่าเคืองอย่าแค้น ขอเป็นแฟนควงแขนร้อยช่าง หากเจ้าไม่มีที่หวัง ขอจองน้องนางนาทีนี้เอ่ย โอ้ว้าว รักสาวเสื้อลาย เสื้อลายสีเขียวซะด้วยนะคะไม่ธรรมดา สีเขียวเป็นสีของต้นไม้ใบหญ้า สื่อถึงสะท้อนความรักธรรมชาติในตัวผู้หญิงคนนี้ ผมนำเพลงเก่ามาร้องให้มีความเป็นอมตะนะครับ ผมมีความเชื่อว่าเพลงเก่ามีอมตะเสมอนะครับ แล้วก็เนื้อเพลงมีความไพเราะนะครับ ทุกถ้อยวลีของเพลงมีความสวยงามลงตัว แล้วก็เป็นการบรรยายความรู้สึกของผู้ชายคนหนึ่งที่มีต่อผู้หญิงคนหนึ่งได้อย่างดี ฝากเพลงเก่านี้นะครับ ให้เป็นความสุขนะครับ ให้เป็นรอยยิ้ม ให้เป็นเสียงหัวเราะให้กับหลาย ๆ ท่านนะครับ ท่านใดที่ คือวันหนึ่งเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่าความสุขของเราอ่ะมันอยู่ที่ตรงไหน ความสุขของมนุษย์เราเนี่ยเราหาได้จากหลายช่องทางนะครับ ช่องทางหนึ่งก็คือสิ่งที่เราทำได้ง่ายที่สุดก็คือเสียงเพลง ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงหรือการร้องเพลง ผมขอให้เสียงเพลงเนี่ยเป็นความสุขของทุกท่านนะครับ ผมก็คือนักร้อง YouTube ธรรมดาคนหนึ่งที่ผ่านการเป็นโควิดมาแล้ว2 หน โควิดฆ่าผมไม่ตาย โควิดอาจจะทำให้ผมปอดไม่สมบูรณ์ซะทีเดียวนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เสียงร้องของผมมันแหบไปบ้าง แต่ผมก็ยังพยายามที่จะร้องเพลง เพราะนี่คือความสุขและความชอบของผมนะครับ เป็นสิ่งที่ผมรักมาตั้งแต่ผมเด็กฮะ ขอให้ทุกท่านเดินตามจุดที่ท่านตั้งใจ เดินตามความหวัง เดินตามความฝัน เดินตามสิ่งที่ท่านรู้สึกว่าท่านเดินมาเมื่อไหร่ท่านก็มีความสุข และนั่นแหละครับ เป็นการชาร์จพลังงานแห่งความสุขให้กับตัวเราได้ทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกวันครับผม ขอขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ ในการให้ทิปหน้าช่องนะครับ เลขที่บัญชีตรงใต้ชื่อช่องของผมขอบคุณทิปทุกท่านด้วยนะฮะ ขอขอบคุณทุกการแชร์เพลงนะครับ ชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลง ขอบคุณทุกการแชร์ช่องบอกต่อช่องนะครับ ชักเชิญชวนเพื่อนและคนที่ท่านรู้จักให้เข้ามาติดตามนะครับ แล้วก็สนับสนุนเมตตาเอ็นดูผม เป็นหนึ่งในส่วนที่ผลักดันผมให้ขึ้นมายืนระยะ แล้วก็เป็นนักร้อง YouTube นี้ ขอบคุณทุกการแชร์ของทุกท่านด้วยนะครับ ผิดลวงวันนี้ ขอบคุณทุกการแชร์ช่องแชร์คลิปแชร์เพลงฟังวนฟังซ้ำนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับสำหรับผู้ติดตามเก่าที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่คลิปแรกๆมาจนถึงคลิปนี้ และยินดีต้อนรับและขอบคุณมากสำหรับผู้ติดตามใหม่ทุกคนนะครับ อยู่เป็นเพื่อนกันอยู่ในครอบครัว JC ผลักดันสนับสนุนทุกยอดวิวของท่าน ทุกรอบที่ท่านเข้ามาฟังบนฟังซ้ำฟังหลายรอบนะครับ เบื่อเมื่อไหร่มาฟัง JC ร้องเพลงครับ ขอบคุณในทุกการอุปการะคุณของทุกท่านในทุกช่องทางมาณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากนะครับ See you again next time นะครับ เจอกันใหม่โอกาสถัดไป ขอให้เพลงนี้เป็นรอยยิ้มความสุขเสียงหัวเราะนะครับ Happiness be with you ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกเวลาทุกวินาทีนะครับ See you นะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปถัดไปครับ บ๊ายบายครับ ไปแล้วนะ